ผมยังไม่รู้เรื่องการที่ว่าน้ำยาอะไรมันแช่รอพิสูจน์อยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่อยากจะขายเป็นไม้ดิบเห็นมอดมันชอบครับผม
อ๋อควรจะ
แช่น้ำยา
แช่น้ำยาเท่านั้นนะครับ
ใช่ใช่ ไปอย่างไร
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาอยู่สวน
ครับ
Mr.K
ครับสวัสดีครับ
ที่ไผ่เก้าดาวสองสี
ครับ
วันนี้ Mr.K เขาบอกเขาจะมาจัดการไผ่เก้าดาวสองสีทำอะไรบ้าง
ครับผมก็เดี๋ยวจะโชว์เลย
อันที่หนึ่
ก็คือ
ง เป็นนักเรียนหน่อยนักเรียนคนสมองช้า1
จัดการ ครับผม ก็
2 3 4เอาหนึ่ง
หนึ่งเลยนะครับผมก็คือรายได้เลยก็คือเนี่ยพวกเง่าเล็กๆเดี๋ยวจะขุดใส่พอจะใส่ถุงได้ขุดได้เนี่ยพวกเง่าเล็กๆใช่ทำรายได้ผมก็จะ
ทำรายได้
ขุดไปชำใส่ถุงเพื่อรอ
ขุดเง่าเพื่อขาย พันธุ์
ขายสายพันธุ์แล้วก็
อันที่สอง
ลำของปีที่สองอันเนี้ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นลำของปีที่สองที่สาม ที่ตั้งแต่ปลูกนะ ลำแบบปีที่สองปีที่สามเนี่ยก็จะได้ลำประมาณนี้ทีเนี้ย ไม่เคยได้สางไม่ได้เคยจัดการเลยเนี่ยลำเล็กๆเนี่ยนี่
เราจะตัดออก
จะตัดออกโชว์ความสวยว่าบางคนว่าไม่สวยเดี๋ยวจะโชว์ให้แบบ เปลี่ยนมุมมองเลยก็คือลำพวกนี้ผมไปทำพวก เฟอร์นิเจอร์พวกโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้ได้ไปทำ
ไปทำประโยชน์
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เหลือ ลำ
สามสองไปแล้วนะสองไปแล้วนะสามทำอะไร
ครับผม
หรือสองอย่าง
สองอย่างนะสามก็คือเดี๋ยวตัดไม้ลงไอเตรียมไว้ไปทำเฟอร์นิเจอร์และส่วนสามอะจริงๆอะต้องตัดลำพวกนี้ไปลงบ่อแช่แต่ว่า บ่อแช่ผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อม ก็แสดงว่าทำสองอย่างอันที่หนึ่งขุดเงาพันธุ์อันที่สองตัดลำไปใช้
คือสางกอกับสัมพันธ์ ใช่ใช่ตัดลำไปใช้แล้วสางกอ
ลำที่เราจะตัดคือสางระยะมันอะเพื่อเปิดกอให้สวยงาม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สองอย่างนะ
ใช่
อ้าวโอเคครับเรามาดูกันครับ
ครับเดี๋ยวเครื่องมือก็
อ้าวลองว่าที่เครื่องมือ
เดี๋ยวให้ลุงกลมช่วยเลยลุงกลมก็ใช้เลื่อยมือแล้วกันผมใช้เลื่อยเครื่องเดี๋ยวรอตรงนั้นแหละ
มา
ตัดก่อน
นี่เป็นคนที่ ผู้จัดการกอไผ่นะครับกอไผ่ทำอะไรนี่เขาตัดหนามทิ้งนะครับนี่ดูเขาก่อนมีเครื่องมือคืออะไรมีดไม่ใช้กรรไกรนะครับใช้มีดเลาะเอา ใช้มีดเลาะเอานะครับจัดการเรื่องหนาม เอาเรื่องหนามออกนะครับก็ใช้มีดครับเฉาะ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 แค่นั้นเอง เอาหนามออกมีดเฉาะเอาแค่นั้นเองครับ ใช้มีดนะครับ
ตัวนี้จริงๆจะใช้เลื่อยเหนื่อยแล้วก็เลย เลื่อยเครื่องมันเข้าได้ง่ายด้วย
เครื่องมา
นั่นแหละ
นี่หนามนะครับเนี่ยนะนี่หนามโคตรเลยนะครับนี่นะครับถ้าโดนเข้าไปเนี่ยคุณถึงขั้นตายเลยนะครับนี่ปักเข้าไปเนี่ย
โอ้พี่แต่ถ้าหนามขนาดนั้นน่ะคุณไปทำยังไงให้มันตำอีกอะพี่ตาบอดแล้ว
ก็ หนีเมียนะหนีเมียเข้า
เป็นพระองค์ได้ไหม
ไม่ได้
น่าจะได้อยู่พี่
มันงอลงสิ งอลงอ้าว
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมตัดลำให้สวยนะพี่ออกทางนั้น
เอามาดูครับ เอาดู
โอ้ เดี๋ยว นี่พี่ดู
ตันดีนะหนาดีตันดีแล้วแก่
มา เรื่องโคนหนาอยู่แล้วแต่ที่ให้ดูคือเสี้ยนนะพี่
เสี้ยนแดง เสี้ยนแดงดี
เนี่ย
ความแกร่งของเนื้อไม้
เดี๋ยวผมจะตัดยาวเลยนะพี่เสียงมันจะดังนิดนึง
ไม่เป็นไร
โอเค
นี่การจัดการกอ อันนี้ก็เป็นการตัดลำนะครับใช้เครื่องตัด
เดี๋ยวผมเลือกลำเอาแค่พอสวยก่อนนะ พี่ ถ้าทำจริงอ่ะ มันจะตัดไปเรื่อยออกไปเรื่อย
ให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถจะใช้ลำได้
ใช่ใช่ใช่เอาลำ
เอาไปได้
ตัด
เอาไปทำงานได้
เนี่ยคือการถ้าเราไม่ได้สางกอมันจะลำบากอย่างเงี้ยพี่นิดนึง ตอนเอาลงแต่
นี่เริ่มต้นสางใหม่เลยไม่เคยสางมาเลย
เคยสางตอนเล็กๆแต่ว่ามันจะเป็น ส่วนใหญ่สางตอนนั้นน่าจะเป็นลำไม่เกิน 4 หุนลำเล็กๆอ่ะเนี่ยพี่ดูได้ร่องรอยการตัดอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไม่มี
ไซส์อย่างเงี้ยถ้าเราไปทำพันธุ์อย่างเงี้ยมีจำนวนไหม
โตไว
มีจำนวนไหมเช่นเวลาเราจะขายปกติก่อนเราจะขายไซส์นี้ไหมหรือว่ามันจะเล็กกว่านี้
อ๋อผมไม่ เล็กกว่านี้น่าจะเป็นไซส์
รุ่นโน้นใช่ไหม
ใช่คือตัวที่มีจำนวนเนี่ย
อ๋อแต่อย่างนี้มันน่าจะสวย
ซุยไซส์นี้กับไซส์นี้อ่ะพี่
เยอะหน่อย
ใช่ไซส์นี้
อย่างนี้น้อย
น้อยพี่มันมีอยู่แค่นี้พี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกระจุกอย่างนั้นนะพี่
ไม่เยอะ อ๋อนี่เราจะขายพันธุ์เพื่อจะทำนี่นะอ่ะบอกไปเลยถามไปเลยเดี๋ยวเผื่อลืม
ก็
เรา
ผมตั้งราคาไว้ปลีกนะพี่
ปลีก
ถุงละ
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยอ่ะเปิดไมค์
อ๋อโอเค
ว่าเลยถ้าเราขายกันจริงๆจังๆเนี่ยเอาเป็นว่าราคาปลีกราคาส่งดีกว่า
ครับ ใช่ ปลีกนะครับผมขายปลีกอยู่อย่างเงี้ยผมก็ขุดเลยหนึ่งกระจุกแล้วก็ไปใส่ถุงใช่เป็นกระจุกอ่ะครับผม
เป็นกระจุกนะ ไม่ ใช่ลำเดียวโดๆอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นกระจุกอ่ะครับผมก็เนี่ยอย่างกระจุกอ่ะ
เอาระวังระวัง
ผมจะขายอยู่ อยู่ 100
ระวังผม ระวังผม
มันจะลักษณะนี้นะ ลักษณะอย่างโตกว่านี้นะแต่เนี่ยการันตีก็คือ
100
ครับผมปลีกก็คือ1,200 10 ต้นรวมส่งครับผมเอา10 ต้น 1,000 ผมปวดหัวเอ้ยไม่ใช่ต้นเดียวอ่ะ100เจอค่าส่งผมปวดหัวครับ
1,200 10ต้น โอเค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 คือคนจะซื้อก็ซื้อเป็น 1,200
10 ต้น1,200
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
คือมันจะไม่ใช่ไซส์นี้นะแต่มันจะเป็น
ใหญ่หน่อย
ใหญ่หน่อย
ดูรุ่นนี้ได้ไหม รุ่นนี้นะขอใหญ่หน่อย
รุ่นนี้ครับรุ่นแต่ว่าจริงๆนะ
โอเค
ถ้ารุ่นนี้พี่จับดิ จับแบบนั่นๆไม่โดนหนาม
เออเออเออไม่มีหนาม
<laughs> แต่รุ่นใหญ่หน่อยอ่ะแต่ผมจะผูกไว้ให้เรียบร้อยครับผมจะเป็นอย่างเนี้ยมีหนาม
มีหนาม ก็ไม่แพงนะ
ถ้าใหญ่นิดก็มีหนามแล้วก็คือการันตี มันมีแถบมีอะไรขึ้นอยู่
เห็นแล้วไงว่ามันแน่นอนแล้ว
ครับผม ใช่ลำที่ไม่ได้ก็จะทิ้งอยู่ในแปลงนี่แหละ
นี่ หลักการก็คือใช้แรงกระชากออกมา การจัดการกอไผ่เก้าดาวเอาเก้าดาวสองสีมาเป็นเกณฑ์
ใช่
การจัดการกอ หลังจากปลูกไปแล้วนี่โดยประมาณก่อนครับแปลงนี้อายุโดยประมาณ5 ปีถึงไหม
ดอกว่า8 ปี 7-8 ปีแปลงนี้น่าจะ7 ปีเต็มครับ
อ๋อแดงแป๊ดคุณดูด้วยคุณดูด้วยคุณดูด้วย
อ๋อ
นี่คือการจัดการ แข็งมากดูที่น้ำแดงแป๊ดเลย
ใช่ นั่นล่ะ ที่ผมเอาเครื่องมาเพราะอะไรอ่ะ
แดงแป๊ด
อันนี้แก่ใช้ได้เลยแก้ว
แก่ แก่แต่ไม่แก่เหมือนแก้ว นี่เสมอต้นเสมอปลาย
อ๋อใช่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 แต่ถ้าสุดปลายเหมือนแบบบันไดอ่ะอันนั้นอ่ะแบบติด10 เมตรอ่ะพี่
อ๋อทีนี้ทำบันไดก็ได้
ต้องควร
ไม่มันบางๆส่วนบางก็มี โหเว้ยเฮ้ย
น่ะลำสวย
ขาย
ไม่มีตัวนี้แต่ว่ามันจะมีเรื่องข้อ ดูเรื่องข้อกับเรื่องปล่องของมันอ่ะเหมือนมีไรรัดเนี่ยพี่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ข้อเป็นเหมือนไส้กรอกคุณระวังระวัง ไส้กรอกไงคุณไส้กรอกไส้กรอกอีสานนะรัดเป็นข้อไส้กรอกอีสาน
จ้ะ
ยาวอย่างนี้นะครับผมว่าน่าจะเกิน8 เมตรมั้งครับนี่
โอ้เกิน
เกิน8 เมตรแต่เราเอาขนาดที่จะใช้งานก็8 เมตร
เอาว่า8 เมตร 8เมตรเท่าหัวเท่าท้ายสบายอ่ะพี่
8 เมตรเท่าหัวเท่าท้ายอ่ะยังไม่ได้บอกราคาลำสมมุติเราซื้อขายลำกันมีไซส์ที่เราจะบอกราคาไหมเช่น3 นิ้วไปเท่าไรอะไรเท่าไปเราตัดเสร็จมั้ง
อ๋อ ยังไม่ได้ตั้งราคาไว้แต่ผมตัวนี้ผมก็เทียบเท่ากับไผ่ตรงไผ่เลี้ยงไผ่ซางมนอ่ะแต่บวกราคาไปอีกนิดหน่อยครับ เพราะว่าผม
ประมาณบอกราคาหน่อยประมาณเพื่อเป็นไอเดียในการคุย
ประมาณ ก็อยู่ที่
3 นิ้ว2 นิ้วเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ไซส์อย่างเงี้ยสวยๆเลย
ประมาณ
100
3 นิ้ว
100ได้ไหม
ก็น่าจะ2 นิ้วนะ2 นิ้ว
เนี่ยรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้ครับผมได้อยู่100ได้อยู่พี่
ตัดเสร็จนะ
100ไม่เหรอไอ้ตรงขาย
1 นิ้ว100 2 นิ้ว200โอ้ไม่ใช่ไผ่ตรงมันต้องเป็น5 นิ้ว500ไปนู่นน่ะ3 นิ้ว300
ก็นั่นแหละเทียบราคาไผ่ตรงเพราะจริงๆผมยังไม่รู้เรื่องการที่ว่าน้ำยาอะไรมันแช่รอพิสูจน์อยู่แต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่อยากจะขายเป็นไม้ดิบเห็นมอดมันชอบครับผม
อ๋อควรจะ
แช่น้ำยา
แช่น้ำยาเท่านั้นนะครับ
ใช่ใช่
เน้นย้ำนะครับ
เลยไม่มีราคาไม้ดิบก่อนแต่ว่า
นี่เรา
เดี๋ยวกำลังจะทำราคาอยู่ครับผมก็น่าจะ
รอสักนิดนึงเอาอย่างนี้ใครสนใจเพื่อจะคนไหนจะซื้อขายลำบอกเบอร์ก่อน
0952924567ครับติดต่อมาได้แต่เดี๋ยวรอแช่น้ำยาผมรอเช็คต้นทุนราคาอะไรอย่างนี้เพราะเป็นไม้ปลูกไม่ใช่ไม้ป่าครับผมก็ต้องมีราคาที่ว่าไม่ขาดทุนอ่ะครับผมโอ้ถ้าออกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะง่ายเดี๋ยวจะสางกอนี้ให้สวยเลยอ๋อหนามเนี่ย
หนามปีแรก
ๆปีแรกๆเนี่ยจะมีหนามอยู่ที่
ระวังคุณลื่น
เนี่ยเป็นหนามเลยครับผมเห็นไหมแล้วพอยิ่งลำยิ่งเล็กเนี่ยหนามเขาจะเยอะแต่พอลำใหญ่ๆหลังๆเนี่ยเห็นไหมหนามไม่มีแล้วพี่หนามไม่มีแล้ววิธีการเนี่ยให้เราลิดกิ่งที่เป็นหนามหรือว่าหนวดปลาดุกอะไรพวกเนี้ยตอนที่มันออกใหม่ๆมันจะย่อยง่ายมันจะผุง่ายครับพี่ก็คือลำกิ่งเล็กๆเนี่ยเรามาลิดไว้เสียก่อนเลยครับผมที่มันเป็นหนวดผมเรียกว่าหนวดปลาดุกอ่ะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูสักตรงนู้นอ่ะเนี่ยมาดูคือมันจะหลุดมาพอโตแล้วมันจะเป็นกิ่งตาหนามมันจะเป็นตากิ่งอ่ะครับผมเนี่ยเราต้องลิดตากิ่งเนี่ยเสียก่อนไม่งั้นตากิ่งจะมีหนามอีกเราลิดตั้งแต่อ่อนๆเลยครับเนี่ยมันจะไปเรื่อย
นี่นะ
ครับต้องลิดเสียก่อนแต่พวกนี้ไม่อันตรายอ่ะคือจะไม่มีหนามแล้วตรงนี้จะไม่เป็นตากิ่งแล้ว
ข้างบนมันมีหนามอีกสอง
ใช่ใช่มันเนี่ยเห็นไหมเป็นหนวดอยู่เป็นหนวดพวกเนี้ยคือจริงๆใช้เลื่อยเนี่ยไม่ยากนะถ้าใครรักจะปลูกตัวนี้นะใช้เลื่อยแล้วก็ใช้ไอ้เนี่ยพี่ใช้ไม้ไผ่ใส่ขึ้นไปแล้วก็เลื่อยเสียเลื่อยนั่นแหละท็อปแมนนั่นแหละใส่ขึ้นไปเลื่อยได้เนี่ยมันต้องจัดการมีการจัดการของมันแต่หนามมันก็ไม่ได้มีทุกลำเลยพี่ดูบางลำมันก็ไม่มีผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
อายุมากๆหนามมันน่าจะน้อยลงไป
เห็นในรูปของต่างประเทศก็น้อยนะพี่เนี่ยก่อนนี้มีอยู่พอมากอนนี้พี่เนี่ยเห็นไหมมันก็มีน้อยลง
ก็คืออายุมากๆขึ้นไง
ใช่ใช่เนี่ยไม่ผูกอันนั้นผมฟันตั้งแต่ตอนเขาเล็กๆพี่
อ้าวทีนี้ทำไงต่อครับไป
เดี๋ยวยังนี่
ดูการทำงาน
ก็คือมันจะได้สองเด้งไงพี่ คือจริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่สางกอทิ้งไงพี่
สางกอเอาลำไปใช้
ใช่ก็คือเหมือนเราไปตัดลำนั่นแหละ
สางกอตัดลำ
ใช่ก็คือตัดลำไปใช้แต่ว่า พอเป็นการตัดครั้งแรกอ่ะพี่ มันก็จะเป็นอย่างเนี้ยลำบากนิดนึง
ทำอะไรครั้งแรกก็แบบนี้แหละ
ใช่
ต่อไปก็ง่าย
อันนี้ก็ตัดทิ้งเลย แต่แปลกนะเนี่ย พี่ กิ่งมัน ปลายมัน ไม่มีหนาม แล้วใบมันไม่คันเหมือนอย่างอื่นด้วยใบเหมือนพลาสติกเลยพี่จับตัว แต่เล็กๆเนี่ยเขามีหนาม เนี่ยดูปลายดูกิ่ง ไม่มีหนามนะ <laughs> ปลาย ไม่มีหนามคือมันมองว่ามันสูงไอ้ยีราฟกินไม่ถึงพี่ <laughs> แต่ข้างล่างเนี่ยมีอะไรทำร้ายมันเป็นระบบป้องกันตัวของเขาอันนี้เรือนยอดไม่มีหนาม
ดีจัง คาโดมันสื่อเนี่ยนะ3 นิ้ว 4 นิ้วระวังโดน
นี่ นี่เนี่ยพาสบายสบายเอาให้ส่งต่อให้ลุงกลมเลย
มา
เอาขึ้นบ่าพาไปด้านนั้นแหละ นี่ลุงกลม ว้า
สบายสบาย
โหพลังช้างสารนะเนี่ย
นั่นไง
คิดว่าแบบแค่ตัดปึ๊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 ดขาดก็จบหมูไม่ใช่จบง่ายๆเนอะ
ก็ต้องมาจากการ
ใช่ใช่นี้ต้องดึงออกไปนู้นนิดนึง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นฟ้าหมดเนี่ย เป็นฟางหมดเนี่ยตัวนี้จะเหนียวตัวอื่นแต่เก้าดาวเนี่ยจะตีตรงเนี้ยง่ายตีตาเนี่ยตีตาเนี่ยง่ายเห็นไหม
ออกเลย
ใช่ ถ้าฟางหมดนั้นเหนียวนะ โอ้เนี่ยพี่ ตีกลับนิดเดียวเนี่ยออกได้เลย
ขายได้สามตัวนี่เก๋ว่าทุกอย่างขายได้ก่อนต้องคิดก่อนว่าขายได้นะ
ครับ
ไผ่น่าจะดีกว่าไหม
ถ้าปลูกแล้วขายได้หมดไม่เหลือ
ทั้งสามตัวขายได้หมด
นะผมว่าไผ่ดีกว่านะพี่ในราคาที่ท้องตลาดอะแต่ตอนนี้ก็คือไผ่มันจะ drop กว่านิดนึงตรงที่ว่ามันจะขายยากกว่าไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ก็หมด
หนึ่งขายยังต้องคอยลุ้นว่าจะขายได้ไหม
คือตอนเนี้ยขายได้หมดไม่เหลือถ้าราคาถูก
เออใช่
เอาหมดไม่เหลือเลยพี่ราคาถ้าราคาถูก
แต่มันถูก ใช่
แต่อย่างเดียวอ่ะ คือราคาถูกไงพี่คือใครก็จะเอาร้านซุ้มก็จะเอานู่นก็จะเอาแต่ว่า
แต่อย่าขายอย่าแพง มันถูก
มันเป็นราคาที่คนแล้วคนทำแล้วก็ไม่เหลือเหมือนกันพี่
เช่นเหมือนกับไผ่ผากลำละ10
หมด
บาทอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ขายหมดไม่เหลือ เอาแต่ตัวนู้นทุกอย่างจะมีอายุ ยางมีอายุปาล์มมีอายุสุดท้ายคุณต้องมาโค่นปลูกใหม่อีก
ยางพารานี่ผมทราบ25 ปีปาล์มนี่พอๆกันไหม
ปาล์มก็พอๆกันพี่ไม่ข้ามอ่ะพี่
เออ
พอไปปลายมันจะแบบผลตอบแทนจะน้อย
ลำนั้นอ่ะเออลำของแก้ว ลำที่แก้วจับเอาออกก็สวยแล้วทีนี้
ตัวลำนี้ ฮะ
ลำที่แก้วจับเอาออกก็น่าจะสวยแล้วมั้ง
ใช่ใช่ใช่สวยแล้วก็เนี่ยก็
ทีนี้ก็เหลือก็เป็นโดโดอย่างนี้แล้วทำไงต่อโดโดอย่างนี้
ขุด ขุดขุดเอาไปขายเลย
ไม่ใช่ตัวที่โดโดแค่ประมาณ
อันนี้เหรอ
เออหรือปล่อยมันเวลานั้นมันผุไปเอง
ว่าจริงๆอ่ะพี่ไม่ผูกหรอกก็ต้องใช้เลื่อยนี่แหละปาดปาดให้เสมออีกทีนึงแต่
อ๋อแต่ถ้าเกิดเราไม่นั่นก็ปล่อยมันไว้
ใช่ปล่อยไว้ก่อนพี่แต่ว่าไอ้เมื่อกี้จะปาดให้สวยเลยมันไม่ได้พี่มันติดอย่างอื่น
เอาฟันชัว เอาฟัน
โอ้เมื่อกี้ลำขนาดไอ้ลำใหญ่อ่ะยังให้ลุงกลมดึงได้เลยลองลุงกลมดึงลำเล็กดูดิ
นั่น
<laughs> ลองลุงกลมมาดึงลำเล็กหน่อยดิ
วาง
อ่ะ
อันนั้นก็ต้องพูดไปเลย
อันนี้เราก็จะแซะเอาไป ใส่ถุงชำขายนะครับผม อันนี้เป็นเก้าดาวสองสี การันตีว่า
แท้
แท้ยิ่งกว่าแท้
เพราะว่ามันเป็นสีแล้ว
ใช่มั่นใจได้มั่นใจได้
มันมีสีแล้วนี่อันนี้ออกซะหน่อยแก้ว สีนี้สวยเลย
โอ้
ฟันออกจะได้ถ่ายรูปสวยๆ
ฮะ
มานี่
ใช่อันนี้ขึ้นสีลำขึ้นสีเดี๋ยวก็จะเอาไปผูกเชือกใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาไปทำพันธุ์ขาย
มาถือให้ ลองฟัน ไปฟันรถ เอาฟัน
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำพันธุ์ นานแล้ว อ่ะเนี่ยจะได้การันตีก็คือ
เลย
ขุดเหง้าจากกอ มันจะได้สวยด้วยแหละไว้มันก็เกะกะ ทีนี้จะขุดทิ้งก็กระไรอยู่ก็เลย
เอาพัน
เผื่อขายได้พี่
ชอบหลุดก็คอลุงกลมแหละไม่เป็นไร คอลุงกลมแล้ว
เนี่ยก็จะอย่างเนี้ยผมก็จะขุดคือใครถ้าอยากได้เง่าประมาณเนี้ย มีขายแต่ถ้าเง่าใหญ่อะ มันจะเสียหายผมก็เลย จะแต่งอีกหน่อยไหม
นี่ before แล้วทีนี้ after เอาแทงสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวแทงอีกสักหน่อยหนึ่ง จะได้เดินเข้ามาดูโอ
เห้รอ
แป๊บเดียวเองนะไม่ถึงขนาดว่าเหนื่อยมาก
อันนี้ไว้ก่อนก็ได้อันนี้ไม่ขุดแล้ว ไม่ขุดแล้วมันลึก
เดี๋ยวอันนี้ออกเดี๋ยวนี้ลำนี้ออกหน่อย
ใช่
ลำนี้ออกหน่อย
อ๋อเดี๋ยว อ๋อ
ต้นหัว
เดี๋ยว
before แล้วอันนี้ after
อันนี้ไม่ขุดแล้วตอนแรกก็ เฮ้ยหรือว่าขุดวะเนี่ย ลึกไหม โอ้ได้อยู่ อันนี้ไม่ขุด
ได้นะ
ยอม
ตัดเลย โอ้ โหอันนี้ต้องตัดซะหน่อยนี่
นะ
จับปั๊บเจ็บเลยนี่ ตัดมุมนี้
อ๋อ อะ เอ็นนั่นน่ะ เหลือแต่เอาลงแล้วเอ็น
มันออกแล้วคุณ
มันออกแล้วพี่
สวยแล้วล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่างนี้ก็สวยหน่อย before แล้วทีนี้ after แล้ว
ท็อปแมนใจเหนือ เดี๋ยวปาดให้สวยเลยก็ได้พี่ปาดให้ต่ำไปเลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
ไหน เอาเลย
ให้มันสวยไปเลยเดี๋ยวเขาว่า
แหมทำแล้วไม่ทำให้สวยอีก
นั่นอีก ไม่ค่อยชอบกับไอ้เนี่ยมันจะไปโดน
อันนี้คือ after หลังจากแต่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆ
ครับ
สองคนเป็นหลัก
ใช่
ลุงก็แค่
เนี่ยก็ ตัดลำของพวกปีที่สอง ปีที่สองที่สามนะ
เนี่ยดู
ลำยังกอที่
ก็สวย
อันนี้ผมใช้ไมโครขุดหลุมแล้วก็ปลูกตรงนี้น้ำมันจะมาขังในนี่แล้วมันก็ค่อยวิ่งออกไปวิ่งออกไปครับผม อันนี้ร่องรอยการปลูก
7 8 9 ปี 7 8 9ประมาณนี้
จะประมาณ7 ปีย่างเข้าปีที่8ครับแปลงนี้
อ๋อ 7 8 ปีโอเค
หลังจากแปลงนู้นแล้ว
อ้าวนี่คือเก้าดาวสองสี
สองสีครับผมตัวนี้เริ่มขึ้นใช้คำว่าลำจริงแล้วกันนะก็คือเต็มฟอร์มของเขายังไม่เต็มฟอร์มแต่ว่ามันเป็นลำที่ใช้งานได้ที่ ที่นิยมใช้อ่ะลำเนี่ยประมาณ3 นิ้ว4 นิ้ว แต่ถ้า
ใกล้ๆ4 นิ้วแล้วล่ะ
ผมมองว่าตัวนี้ศักยภาพของเขาอ่ะผมเคยเห็นเมืองนอกอ่ะ6 นิ้วได้อยู่ครับ ตัวเนี้ยแต่ว่าเมืองไทยเราตีว่า ผมการันตีว่า4-5 นิ้วเนี่ย ได้แน่นอนนะเพราะของผมตัวนี้ก็3 นิ้วบวกนะพี่ ความสูงของลำก็เอาเรื่องอยู่นะ
เป็นไปได้ 10 เมตร
ใช่ผมมองว่า10 เมตรเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยได้นะ
เสมอต้นเสมอปลาย10 เมตร
แต่ว่าบางทีอ่ะพอไปปลายแล้วคุณภาพลำจะ drop ลงนิดนึงคือมันบาง
มันบางไป
แต่ถ้าช่วง 4-5 เมตรเนี่ยหนาแน่นอนนะ
อ้าว โอเคนะครับอ่ะใครสนใจ พันมันหรือลำมันเอาฝากเบอร์หน่อยครับ
0952924567ครับผมต้นพันธุ์ก็มีลำก็เดี๋ยว จะขายในรูปแบบของแช่น้ำยาดีกว่าครับเพราะว่าพอไม่แช่น้ำยาไปเดี๋ยวเป็นปัญหาเรื่องมอดเรื่องอะไรอีกมันหลายเรื่องครับผม
อ้าวตอนนี้เขาบ่อแช่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อแช่กันด้วย
ใช่ได้น้ำยามาแล้วเหลือแต่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เวลา
อ้าวโอเคนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ